สวัสดีครับ วันนี้ ไลฟ์กันตอนเช้านะฮะ เช้าเลยนะวันนี้วันพระ ก็ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังนะ นี่พิมพ์ใหญ่ หรือก็เรียกว่าพิมพ์พระประธาน ครับให้ดูกันเนี่ยฮะดูด้านหน้ากันก่อน องค์นี้ผมเก็บไว้ ถ้าพูดถึงนานก็คือนานฮะตกสามสี่สิบปี เคยไลฟ์ให้ชมครั้งหนึ่งแล้วแต่พอดีตอนนั้นมัน เครื่องเต็ม หรือก็ไลฟ์ได้ไม่เต็มที่นะฮะได้ดูได้หน่อยเดียวครับ อันนี้ดูด้านหน้าครับด้านหน้าเราจะเห็นซุ้มนะฮะ เส้นซุ้ม หรือเส้นหวายผ่าซีกซุ้มหวายผ่าซีกนะฮะ จะมีขนาดใหญ่ และจะมีการหด ตัวม้วนตัวลงไปเลยนะฮะเป็น ม้วนตัวเป็นเส้นขนมจีนนะฮะ ครับ ก็จะมีมวลสารนะฮะเป็นก้อนๆนะครับเป็นเขาบอกว่าเป็นมวลสาร ที่รวมตัวกันของพระเออของเนื้อพระ และยุบตัวและเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นเดี๋ยวก็ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื้อหานะฮะ เป็นเนื้อหาที่ เก่าจัดจ้านมากครับ นะฮะโอเคดูด้านข้างก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ให้ดูด้านข้างมาก่อน นะฮะนี่ดูด้านหลัง เดี๋ยวค่อยดูขยายอีกทีนี่ ดูนะฮะเนื้อจะเป็นแบบเนื้อตุบตับ หรือบางคนก็เรียกเนื้อกายศาสตร์ นะมีความแห้งเก่า หดตัวฮะเนื้อย่นย่อเลยนี่ฮะ ด้านนี้จะมี พิเศษ ตรงตรงข้างบนเนี่ยฮะตรงข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะมีเหมือนเนื้อพระไอเนื้อเศษไม้อะไรนะ่ะ หรือจะเศษดอกไม้หรืออะไร ติดอยู่นะด้านนี้ก็มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีอะไร โอเคฮะอ่ะเราไปดูขยายกัน ครับ อ้าวดูกันชัดๆขยายกันชัดๆ เนี่ยฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ เนื้อหดตัวนะฮะดูตามเส้นซุ้มเนาะ เส้นซุ้มจะ ม้วนตัวนะฮะ เนื้อหาดูสิครับจะแห้ง หดตัวนะฮะนั่นนะดูให้รอบๆไปก่อนนะ นะฮะนี่นี่มี ผงถ่านสีดำนี่นะฮะผงถ่านสีดำเนี่ยเห็นชัดเจนนะฮะ พื้นจะมีฝ้าขาวๆนะฮะเพราะพระถ้าเก่าถึงยุคแล้วจะมีฝ้าขาวทุกองค์ นั่นมีก้อนมวลสารสีขาวนะฮะ เป็นผงพุทธคุณของสมเด็จท่านนะ นั่นจะมีเม็ดสีแดงเห็นไหมเม็ดสีแดงฮะ ผงถ่านเม็ดสีดำเลยนี่เนี่ยตรงนี้นะฮะเมื่อกี้เจอแล้วนี่ฮะ ผงถ่านสีดำผงเม็ดสีขาวนะฮะ นี่ฮะ เสียน พระเกศท่านจะเอียงไปทาง ซ้ายไป ขององค์พระเล็กน้อยนะฮะพระเกศจะ เรียวแหลมนะฮะ พระพักตร์ จะออกเป็นผลมะตูมนะฮะ ไหล่ซ้ายนะฮะจะสูงกว่าไหล่ขวาขององค์พระ จะยกสูงกว่าอันนี้คือเป็นพิมพ์ของวัดระฆังเลยฮะ ข้อศอกข้างขวา ขององค์พระนะ ตรงหักศอกจะอยู่สูงกว่าด้านซ้ายขององค์พระและไอ้ตรงข้อศอกที่หักของด้านซ้ายนะฮะ จะมีเส้นชายจีวรนะฮะเห็นนั่นนะชัดเจน ครับ มวลสารเต็มไปหมดครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นพระที่มีมวลสารครบ นี่ฮะ นี่มวลสารของ เนื้อพระที่รวมตัวกันและยุบตัวเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นนะฮะนั่นนะฮะ ผิวพระจะไม่เรียบตึงนะฮะ จะ เหี่ยวย่น ครับ ไม่เรียบตึงนะฮะ ดูกันครับ เอามาดูด้านข้างด้านข้างแถบนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ นี่นะฮะจะมี ข้างบนนี่ฮะ นั่นนะจะมี เดี๋ยวขอโทษที นี่ฮะจะมีเศษ เหมือนเปลือกไม้หรือเปลือกกล้วยหรือเปลือกอะไรนะฮะ อยู่ในเนื้อพระนะฮะ นี่ฮะอยู่ในโพรงเนื้อพระนะฮะ นั่นนะฮะเห็นชัดเจนฮะ ดูข้างนี้บ้างฮะ นี่จะมีรอยหดตัวนะฮะ นั่นนะฮะ นี่ดูด้านหลังครับ นั่นนะฮะจะมีรอยมวลสารนะหรือผงเกสรที่หดตัวฮะ และยุบตัวขึ้นนะเกิดการยุบตัวนะฮะ เนี่ย มวลสารเต็มหมดแล้วครับอันนี้ฮะ เนื้อหาเป็นแบบเนื้อตุ๊บตับอะฮะ เนี่ยฮะ ครับ เนี่ยฮะดูชมกันชมกัน ครับ เดี๋ยวดูตรงเมื่อกี้อีกที ตรงเมื่อกี้เนี่ยฮะ นี่นี่นี่ นี่ฮะนี่ครับ นั่นนะฮะเห็นไหม เห็นมวลสารนั่นนะเป็นเหมือน เปลือกกล้วยหรือเปลือกอะไรนะที่ติดอยู่ตรงนั้นนะ นั่นนะฮะเห็นชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นให้ชัดนะ ครับ นั่นนะเห็นชัดเจนฮะ โอเคอย่างนี้จะเห็นชัดกว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนครับผม ครับ ก็ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ